ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนโอกาสที่จะได้เจอวัดจะได้เจอคำสอนดีๆยากมากเพราะว่าเราอยู่ห่างไกลจากพระพุทธศาสนาอย่างตัวเองตื่นมาเราต้องทำมาหากินมันก็ยากมากๆที่จะมานั่งศึกษาธรรมะความเข้าใจในพระพุทธศาสนานี่มีน้อยมากยังดื่มเหล้าสังสรรค์ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากก็คิดว่าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนใช้ชีวิตไปเรื่อยๆจนมาถึงวันนึงเพื่อนให้ยืมหนังสือเกี่ยวกับเรื่องเราจะเตรียมตัวก่อนตายยังไงพอเราอ่านเราก็มีความรู้สึกอยากจะนั่งสมาธิช่วงนั้นพยายามศึกษาคำสอนต่างๆตามอินเทอร์เน็ตซึ่งตอนนั้นภาษาทางพระพุทธศาสนาเข้าถึงได้ยากก็เลยทำให้เราไม่ค่อยมีความเข้าใจแต่ว่าด้วยใจที่เราอยากฝึกนั่งสมาธิมากลองไปหาเดินในอินเทอร์เน็ตว่ามีที่ไหนสอนหรือเปล่าก็เจอวัดพระธรรมกายจอร์เจียสหรัฐอเมริกาสามีเขาบอกว่าสมัยเรียนมหาลัยเขาเคยไปอาสาสมัครที่วัดพระธรรมกายหลวงพ่อสอนนั่งสมาธิแบบหลวงปู่สดเราตามไปที่วัดคือใจของเราตอนแรกไม่คาดหวังอะไรมากคิดว่ามันน่าจะยากจะปรับตัวเรียนรู้ได้แค่ไหนแต่พอมาเห็นภาพนักสร้างบารมีปลื้มมากๆทุกคนทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อมาทำสิ่งเดียวก็คือช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีศูนย์รวมเผยแผ่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เกิดขึ้นได้แม้แต่ว่าเราจะอยู่ในต่างแดนก็ตาม แล้ววันนั้นถือโอกาสฝึกนั่งสมาธิฟังหลวงพ่ออนุบาลฝันในฝันใจเปิดมากท่านได้นำคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกมาสรุปให้เราเข้าใจได้อย่างง่ายๆทำได้แล้วก็เห็นผลจริงอย่างเช่น case study กฎแห่งกรรมท่านนำมาทำให้มันเป็นเรื่องง่ายสนุกใกล้ตัวฟังธรรมะแล้วไม่เบื่อจริงๆแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของชีวิตจากที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเราก็เริ่มมาเข้าใจการที่หลวงพ่อขยายวัดออกไปหลายๆประเทศท่านอยากจะให้ธรรมะเข้ามาสู่ชีวิตคนไม่ว่าจะชนชาติไหนก็ตามได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องทานศีลภาวนาตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดทำให้ชีวิตของเราอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นเราก็ถึงทุ่มเททำเต็มที่สนับสนุนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการสร้างวัดกิจกรรมเพื่อทิ้นผ้าป่าโครงการเด็กดีวีสตาร์โครงการบวชพระบวชเณรบอกได้เลยว่าเราทำเต็มที่ของเรามาตลอดเพราะเราเห็นสิ่งที่หลวงพ่อทำท่านทุ่มเทให้กับพระพุทธศาสนาเผยแพร่คำสอนออกไปมันมีค่ากับทุกคนมันทำให้ได้เจอสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตมันถึงแบบว่าไม่ต้องคิดเลยทุกคนพร้อมมาทำตรงนี้กับหลวงพ่อจุดมุ่งหมายเราก็คือทำโลกนี้ให้สดใสที่สุดด้วยแสงธรรมอำไพ ได้มีโอกาสได้ร้องเพลงถวายหลวงพ่อก็คือว่าตอนนั้นมีการหล่อหลวงปู่ใจเราเปิดมากทุกบุญกับหลวงปู่เราต้องทำให้เต็มที่คือเราก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรเป็นคนทำงานกินเงินเดือนธรรมดาแต่ว่าพอเรารู้หลวงปู่ท่านมีพระคุณกับคนทุกคนในโลกนี้มากแค่ไหนเราก็อยากจะทำสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้ตอนสมัยอยู่มหาลัยเราชอบร้องเพลงไปประกวดไพโอเนียชนะของประเทศไทยได้เป็นตัวแทนไปแข่งที่สิงคโปร์แล้วก็ได้บูชาหลวงปู่โดยการแต่งเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งชื่อ The Greatest Monk พอดีหลวงพ่อท่านได้ฟังท่านบอกว่าเสียงอย่างนี้ต้องเข้าห้องอัดปลื้มมากๆเลยแต่ว่าเวลามันไม่ได้เพราะเราทำงานกลางวันตอนเย็นกลับมาห้องอัดเขาก็จะปิดถ้าเกิดเราจะทำงานถวายหลวงพ่อเราก็ไม่สามารถทำได้สามีก็โอเคงั้นเรามาช่วยกันทำดีกว่าก็ไปเรียนรู้การเป็น sound engineer ก็คือมาทำห้องอัดเองที่บ้านเวลาหลวงพ่อมีงานอะไรขึ้นมาเราก็ ทำถวายท่านเลยตอนนั้นเพลงที่ปลื้มที่สุดก็เป็นเพลงดุสิตบุรีก็นอกจากที่เราฟังหลวงพ่ออนุบาลฝันในฝันท่านถ่ายทอดเรื่องราวมีเทพบุตรเทพธิดาลงมาจากดินแดนที่สวยงามเพื่อมาสร้างบุญสร้างบารมีถึงเวลาก็จะกลับดุสิตบุรีพอได้ยินมันเกิดขึ้นในใจเราอยากทำเพลงนี้ถวายหลวงพ่อมากเราก็เอากระดาษมาแผ่นหนึ่งบรรยายเล่าเรื่องราวของพวกเราทุกๆคนที่ได้ติดตามหลวงพ่อมาสร้างบุญสร้างบารมีของเราให้ดีที่สุดแล้วเราก็จะทำในสิ่งที่ดีตรงนี้ด้วยกันไปจนถึงที่สุดแห่งธรรมทำถวายท่านไปหลวงพ่อก็ให้ออกอากาศเลยก็เป็นเพลงที่ทำได้เร็วที่สุดเป็นเพลงที่ปลื้มที่สุดนี่ก็เหมือนเป็นวิถีชีวิตของเราที่ทำลงมา สิ่งสำคัญที่เราสร้างบุญสร้างบารมีมาเยอะๆเนี่ยก็ทำให้เราได้พาลูกเข้าวัดตั้งแต่เล็กเราไม่รู้เลยเนาะว่าไปวัดลูกจะได้อะไรมั่งกลายเป็นว่าสิ่งที่ได้มันมีค่าที่สุดสำหรับเขาก็คือศีลห้าเราไม่ต้องไปพยายามสอนลูกเราซึมซับเรียนรู้และมีความเข้าใจพุทธศาสนาตั้งแต่เล็กๆด้วยตัวเองอบายมุขไม่แตะเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่น้องเขาอยากจะทำก็คือเขาอยากจะบวชให้ครอบครัวทุกคนได้บุญได้มาค้นพบตัวเองมีความเข้าใจโลกมากขึ้นมองเห็นโลกตามความเป็นจริงสำหรับความเป็นแม่ตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีใจที่สุดที่เขาได้มาเจอธรรมะตั้งแต่เด็กๆเราก็ไม่ต้องห่วงเขาเลยเขาก็รู้เขาจะดำเนินชีวิตเขายังไงต่อไปเขาจะใช้ชีวิตของเขาเองได้ในโลกใบนี้อย่างมีความสุขความรู้ที่เราได้มาจากหลวงพ่อเรียกว่าวิชาชีวิตได้นำพาชีวิตครอบครัวให้ดีขึ้นทั้งทางโลกทางธรรมทานศีลภาวนาบุญทุกบุญที่ทำไปเราทำสม่ำเสมอคำว่าหมดมันไม่มีเลยชีวิตมีความเจริญก้าวหน้าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการงานเงินมันก็จะมีที่มาของมันเองปัจจุบันนี้อยู่บ้านดีๆระดับหลายล้านในราคาที่ถูกมากเพราะเราทำบุญกับหลวงปู่เราก็เลยได้มาเจอบ้านหลังนี้คนที่สร้างบ้านเขาไปอยู่ต่างรัฐเขาก็อยากจะรีบขายเป็นจังหวะล็อกบุญที่เราไปเจอพอดีแล้วเราก็สามารถซื้อบ้านหลังนั้นได้ในราคาที่ถูกมากซึ่งเป็นเงินที่เขาลดลงมามากกว่าที่เราหล่อหลวงปู่เป็นเอ็มนี่ก็คืออานุภาพบุญที่เราเห็นด้วยตัวเราเอง